ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระปิดตาแร่บางไผ่มาให้ชมกันองค์หนึ่ง คือองค์นี้ครับ สิ่งที่เราเห็นเราดูเบื้องต้นเนี่ย เราจะเห็นสนิมที่เกาะอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ครับ คือองค์นี้เป็นพระของ FC กลุ่ม พิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณ พระเหรียญเนี่ยส่งมาให้ผมตรวจสอบ แต่เบื้องต้นเนี่ยครับ เราเห็นอยู่แล้วว่าเป็นพระที่มีการปั้นหุ่นเทียน คือไม่ได้ใช้การถอดแบบ เพราะฉะนั้นการทำการสร้างนะครับ แบบนี้จะทำยากกว่า เนี่ยครับ แล้วเราจะเห็นลักษณะของการหักก้านชนวนเนี่ยออกไป คือไม่ได้ใช้การเจียการตัดการแต่ง คือผมเองเนี่ยสแกนพระมาเยอะๆ ผมไม่ค่อยได้เห็นพระเนื้อที่ทำด้วยเหล็กแบบนี้ครับ คือเคยทำคลิปไว้องค์หนึ่ง ซึ่งองค์นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นแร่เกาะล้าน แต่ว่าองค์นี้คือเป็นแร่บางไผ่ที่สแกนมาแล้วพบเรื่องของเปอร์เซ็นต์เหล็กเนี่ยครับ 94.89 มีดีบุก 1.772 มีพลวง 0.214 ครับ แล้วก็ยังพบเรื่องของโครเมียม เรื่องของออสเมียม เรื่องของทองแดงอยู่ในเนื้อพระเนี่ยครับ คือเราเห็นเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวไปติดตามภาพจากกล้องกำลังขยายสูง แล้วก็ดูผลสแกนเนื้อโลหะอย่างละเอียดกันนะครับ ครับมาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพระปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้ครับ คือพอเราขยายเข้ามาดูเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของผิวพระเนี่ย สวยงามดีครับ การเกิดสนิมที่เหมือนสนิมเหล็ก การผุกร่อนที่เห็นได้เห็นไหมครับ คือถ้าใครที่ดูคลิปผมแล้วเคยดูสนิมเหล็กที่ผมเอามาเทียบเอามาให้ดูครับ จะมีลักษณะความคล้ายกัน เพียงแต่ว่า ลักษณะของ พระปิดตาองค์นี้เนี่ย ก็เนี่ยครับ เห็นเรื่องของสนิม สีคล้ายๆสีน้ำหมาก เยอะแบบนี้เลยเห็นไหมครับ คือถ้าใครที่มองว่าเป็นพระย้อนยุคเนี่ย ผมก็มองว่าเอ๊ะถ้าทำพระย้อนยุคเราจะได้เห็นลักษณะแบบนี้ไหมการเกิดสนิมที่ดูเหมือนผ่านกาลเวลามาแบบนี้ครับ แล้วการจะ รอการจะทำย้อนยุคมาแล้วได้แบบนี้เนี่ยโอ้โหผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผิวพระมีลักษณะการผุกร่อน มีร่องรอยเหนอะหนะมีความไม่เรียบที่มีองค์ประกอบความเก่าครบแบบนี้ แล้วการหล่อพระที่เป็นเนื้อเหล็กเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ทำได้ง่าย ไม่ค่อยนิยมทำนิยมหล่อกันเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าพระในท้องตลาดเนี่ยครับที่เป็นเนื้อเหล็กเนี่ยมีไม่มากไม่แพร่หลายเพราะว่ามันทำยากครับ ไม่ได้เป็นที่นิยมไม่ได้อยาก คนทำคนสร้างเนี่ยไปทำเนื้อทองเหลืองง่ายกว่า แล้วอะไรจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ประกอบการพิจารณา คือก็ใช้เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยครับว่าเหล็กที่ใช้เนี่ยมีความพิเศษแบบไหน คือถ้ามองว่าเป็นแร่ธรรมชาติมันจะต้องมีแร่ธาตุที่บ่งบอก นะครับมันเดี๋ยวเราไปดู ผลการสแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ องค์นี้นี่สแกนมามีเหล็ก 94.89 มีดีบุก 1.772 มีพลวง 2.121 ครับอย่างอื่นที่พบมีทองแดง 0.689 โครเมียม 0.124 มีออสเมียม 0.101 แล้วก็ยังมีเรื่องของทองคำ สังกะสี นิกเกิล โรเดียม ตะกั่ว โมลิบดีนัม อิริเดียม คืออย่างที่พูดแหละครับว่า ถ้าไปพิจารณาผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ย การที่พบ พลวง 2.121 เนี่ย คือแค่นี้มันก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วครับว่า นี่เป็นแร่เหล็กธรรมชาติที่เอามาหล่อพระ คือถ้าใครที่เคยเล่นแม่เหล็กนะครับ ลองเอาไปลากในดินไปดูในดินในทรายเนี่ยครับมันจะมีเศษผงติดมา นั่นคือแร่เหล็กที่อยู่ตามธรรมชาติครับ เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับแร่บางไผ่เนี่ยครับคือมันพบได้เยอะมันพบได้ง่าย แล้วก็เอาตรงนั้นเนี่ยแหละครับมาถลุง มาหลอมมาหล่อพระมาสร้างพระ เพราะฉะนั้นพอเราสแกนเราก็เลยพบเรื่องของพลวง เพียงแต่ว่าจุดอื่นที่น่าสนใจคือการที่มีออสเมียม 0.101 เนี่ย สำหรับผมเองเนี่ยมองว่าเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ คือถ้าสมัยนี้ต้องบอกว่าเป็นแร่ธาตุมีค่าหายาก แต่สมัยก่อนสมัยโบราณผมมองว่า น่าจะเป็นเรื่องของแร่ธาตุกายสิทธิ์ เพราะว่ามันไม่ได้พบได้เยอะ มันมีน้อย แล้วจุดหลอมเหลวมันก็สูง นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสแกนเจอสแกนพบเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องล้ำค่าเป็นความพิเศษสุดๆสำหรับคนที่มีพระแบบนี้เอาไว้ครอบครองนะครับ คือมาวันนี้เนี่ยหาข้อมูลไม่ยากเลยครับ search Google เข้าไปดูว่าเรื่องของออสเมียมเรื่องของอิริเดียม พาลาเดียมแพลตินัมโรเดียมมันคืออะไรมันมีค่ามีราคาขนาดไหน คือไปหาตรงนั้นท่านก็จะมีข้อมูลแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้แล้วเนี่ยลองมาดูมาเปรียบเทียบกับพระหลายๆองค์ที่ผมเอามาให้ดูว่าเอ๊ะมันเจอได้ยังไงมันมีผสมอยู่ในเนื้อพระสมัยเก่าได้ยังไงโดยเฉพาะพระกุพระหลักที่อายุหลายๆร้อยปีกับมีโลหะแบบนั้นผสมอยู่ แต่เป็นพระย้อนยุคหรือพระยุคใหม่เนี่ยครับ สแกนยังไงก็ไม่เจอเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับการพิจารณาแนวทางใหม่ๆเรื่องของความเหี่ยวย่นเรื่องของความผุกร่อนที่ผิวพระเนี่ยสำหรับองค์นี้เนี่ยโอ้สวยงามชัดเจน เพียงแต่สิ่งที่อยากบอกคือเรื่องของโลหะที่เราสแกนพบนะครับต้องถือว่าสุดวิเศษเลย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระปิดตาแร่บางไผ่ได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ